เพลงมากครับ เพิ่งรีบคิดสั้นนะ นี่บรรยากาศบุรีรัมย์ครับ สายตีสิบหก นี่ครับพี่ป๊อปซ่าของเรา
ไลฟ์สดอ่ะ
ไลฟ์สดยูทูบ ไม่มีคนเข้ามาดูแล้วครับไลฟ์เป็นงั้นแล้ว <laughs> เผื่อใครมาดูย้อนหลังนะฮะให้เห็นสภาพ นะ อย่าอย่าเรียกพวกเราว่าเด็กบ้านนอกนะฮะต้องเรียกว่าเด็กจบนอก นะครับ
เด็กในครับเด็กใน
ครับเด็กในฮะ เปลี่ยนหัวเลยนะนี่ไมเคิลนะฮะนี้ อุตส่าห์ตื่นแต่เช้านะครับ <laughs> จะมาทำภารกิจนะครับวันนี้ภารกิจ fail ไปนะฮะเนื่องจาก
ล้มเหลว
ฟ้ามันดูมืดมนนะฮะวันนี้
เบิกหัวเลย
อืม เราจะพามาดูสัตว์เลี้ยงของเขากันนะฮะ ที่อื่นเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงไก่นะฮะ แปลก นี่นะครับอุปกรณ์เครื่องมือมาเต็มหมดนะครับ เตรียมพร้อมแต่ไม่ได้ทำ <laughs> วันนี้ เนื่องจากดูฝนฟ้าคะนองไม่เป็นใจ มาดูสัตว์เลี้ยงของเขากันนะครับ
ไหนสัตว์เลี้ยงอยู่ไหน
อ้าว
<laughs> มันหายแล้ว
มันหายไปแล้วนะฮะ อีน่ากลัวหายไปแล้วนะฮะ
คนเข้ามาดูยัง
<laughs> ยังไม่มีครับผม
มีมาทำงานกันทั้งนั้น
เห็นไม่ได้ไลฟ์นานแล้วครับ นี่มีกีตาร์นะฮะ อันนั้นเขาเรียกว่ารถสี่สูบนะฮะ รถสปอร์ต นะฮะเปิดประทุนครับส่วนใหญ่เขาเปิดประทุนบนนะฮะอันนี้เปิดประทุนข้างนะฮะ แบบไม่มีประตูนะไปแล้วนะ สปอร์ต นี่จะมีสาระอะไรไปเลยครับพวกเรา <laughs> ตาย
ใช่ไอ้ยัง
มีป่ายาง มันได้หนีไปแล้วนะฮะอีโกน่านะครับ
กระโปรงตู้ใหญ่อะไร ใช่
กับกับปอมยักษ์ <laughs> อีท่า นี่ป่ายางนะฮะ เคยเห็นไหมครับ <laughs> ถ้าไม่เคยเห็นยกมือนะครับผมยกมือไหว้หยอกหยอกล้อเล่นเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำประสบการณ์เล่าเรื่องขนหัวลุกให้ฟังนะฮะ จาก วัยรุ่นหลังสวนนะฮะสำหรับวันนี้ก็จบไลฟ์แค่นี้แหละฮะ <laughs> ไร้สาระมากเลยคลิปนี้ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ